สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา หารู้จักกับการพูดเกี่ยวกับเวลานะครับ และการถามเวลา การบอกเวลานะครับ อันนี้ บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางคนนี่อาจจะยังไม่รู้นะ คนที่มาใหม่ๆเนี่ยคงไม่รู้เลย แต่ว่าคนที่ เก่าแล้วนะครับ เก่งแล้วนี่จะรู้นะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากสักเท่าไหร่ เพราะเวลาเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ คำว่าเวลานะครับ ภาษาเกาหลีคำว่า 시간 시간 นะครับ 시간 นะครับ คำว่าเวลา คำว่านาที ก็ 분 คำว่าวินาที 초 นะครับ แล้วคำว่าชั่วโมงก็ 시간 เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นประโยคเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เราจะถามเขาว่าตอนนี้เวลากี่โมง เราก็ถามว่า 지금 몇 시예요 นะครับ 지금 แปลว่าตอนนี้ 몇 시 แปลว่ากี่โมงนะครับ แล้วถ้าเขาตอบมาว่า 지금 오후 한 시입니다 เราจะเราจะได้คำตอบก็คือ 지금 오후 한 시입니다 오후 한 시 ก็คือ 오후 แปลว่าบ่ายนะครับ 한 시 แปลว่า บ่ายหนึ่งโมงนะครับ แล้วถ้าเราจะถามว่าอืม 제가 서울 가 서울 가고 싶어요. 그리고 버스는 몇 시 있어요? ใช่ไหมครับ เราถามว่าเราอยากจะไปโซล รถเมล์เนี่ยมีกี่โมงนะครับ เขาก็ตอบมาว่า 하루는 อ่า 세 번 있어요. 하루는 세 번 있어요. 한 시 넘어서 세 시까지요 นะครับ เขาเขาตอบมาอย่างนี้ เรางงเลยใช่ไหมครับ เขาจะตอบเขาบอกว่า ฮารุ ฮารุหมายถึงภายในหนึ่งวันนะครับ ฮารุหมายถึงภายในหนึ่งวัน ภายในหนึ่งวันเนี่ยมีสามครั้งนะครับ ตั้งแต่บ่ายโมงนิดหน่อยถึงบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้เราต้อง ฟังให้เข้าใจนะครับ แล้วอธิบายนิดนึงนะคำว่า อาชิม แปลว่าตอนเช้า โอฮูแปลว่าตอนบ่าย พัมแปลว่าตอนค่ำเซบิยอกแปลว่าตอนดึกนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนไหนถึงตอนไหนหกโมงนะครับถึงเที่ยงในตอนเช้า คืออาชิมนะครับเที่ยงถึงหกโมงเย็นโอฮูนะครับแล้วก็ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนพัมนะครับแล้วก็เที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเซบิยอก นะครับอันนี้เกาหลีเขาจะพูดกัน เขาจะดึงดึงโยงพวกนี้มาด้วยนะครับอย่างเช่นคำว่าอาชิมินโคบชีนะครับโอฮูฮันชีนะครับเราจะไม่พูดเหมือนบ้านเราบ้านเราจะ ใช้เป็นนาฬิกาใช่ไหมครับเราจะเข้าใจกันง่ายอย่างเช่น สิบสามนาฬิกาเข้าใจได้เลยว่าบ่ายโมงนะครับแต่ของเกาหลีนี้ไม่มีนะครับของเกาหลีจะเป็นโอฮูฮันชีนะครับคือบ่ายโมงนะครับมีอะไรอีกล่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เถ้าแก่สั่งให้ทำงานนะครับ เถ้าแก่สั่งให้ทำงาน อย่างเช่นว่าเอ่อ 내일 일해요 ถามเถ้าแก่นะครับ 내일 일해요 เถ้าแก่บอก 예 내일 일해요 일곱 시부터 아침 일곱 시부터 오후 네 시 퇴근해요 นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ เช้า 아침 일곱 시부터 นะครับ 아침 일곱 시부터 เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ ถึงบ่ายสี่โมงนะครับ 오후 네 시까지นะครับ 오후 ก็คือบ่ายโมง 네 시 ก็สี่โมงนะครับ 까지 ก็หมายถึงเกิดนั่นแหละนะครับ หยุดหยุดทำเลิกทำอ่ามีอะไรอีกบ้างที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเวลานะครับอ่าการนับเวลาของภาษาเกาหลีนะครับ จะนับเป็น하나 둘 셋 넷 다섯 여섯 일곱นะครับ ถึงอ่า 열두นะครับ แล้วก็จะใช้ 일 이 삼 사 ถึง สิบอีนะครับ อันนี้อ่าอันนี้ไม่ใช่นะ 일 이 삼 사 นี่ถึง 육십 이야 เออ 육십นะครับ จะบอกเป็นนาทีนะครับ จะใช้บอกเป็นนาทีแล้วก็เป็นวินาทีนะครับ อย่างเช่นเราจะพูดว่าอ่า 지금 다섯 시 삼십 분 ใช่ไหมครับ 지금 다섯 시 삼십 분 เราจะใช้ 다섯 시 เนี่ยเป็นชั่วโมงเนี่ยเราใช้หน่วยหน่วยที่นับเป็น 일 이 삼 อ่าเป็น 하나 둘 셋 นะครับ แล้วก็อ่านาทีเนี่ยใช้เป็น 일 이 삼 사 นะครับ อันนี้แยกแยะกันให้ดีนะครับอ่าไม่มีอะไรละ อันนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะอ่าฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ข้อความเข้ามานะครับ บอกว่าถ้าเก่งอย่าอวด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าว่าหมายความว่ายังไงนะครับ แต่ว่าคนเราเนี่ยมองกันคนละมันมีหลายมุมมองนะครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้อวดนะครับ สิ่งที่ผมทำนี่คือคืออยากจะทำจริง ๆนะครับ ก็ขอให้เข้าใจกันไว้ด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ไม่รู้ดีไม่ดี อารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> บ๊ายบายครับ 안녕히 가십시오. บ๊ายบาย.